ตัวอย่างข้อที่1นะครับในเรื่องของลึกจริงลึกปรากฏ คนมองปลาครับ ครูไฮไลท์ตรงนี้เลยนะครับ เห็นภาพปลาเนี่ยอยู่ลึกจากผิวน้ำ10 เมตรนะครับจงหาว่าจริงๆแล้วเนี่ยปลาเนี่ยอยู่ลึกจากผิวน้ำเท่าไหร่นะครับก็สิ่งที่เราได้มาจากโจทย์เนี่ยก็คือ S prime ครับ เห็นภาพของปลาเนี่ยอยู่ลึกจากผิวน้ำ10 เมตรนะครับแล้วก็โจทย์ให้หา S นะครับระยะวัตถุว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่โจทย์กำหนดให้ ดัชนีของน้ำเนี่ยเท่ากับ4/3นะครับอันดับแรกครับคุณเขียนแบบนี้ก่อนครับ คนมองปลาจริงๆแล้วเราต้องเขียนมานะครับเพราะว่าเราจะได้ทราบข้อกำหนดของมันว่าเป็นอย่างไรนะครับ คนมองปลาแสดงว่า แสงเนี่ยต้องเดินทางจากปลาไปหาคนครับ เราเขียนหัวลูกศรแบบนี้นะครับแสงเดินทางจากปลาไปหาคน ปลาเนี่ยอยู่ในน้ำครับเขียนลงไปครับ คนอยู่ในอากาศ ดังนั้นน้ำเนี่ยคือตัวกลางที่1ครับดัชนีเหตุของน้ำเนี่ยโจทย์กำหนดให้แล้วคือ4/3ดัชนีเหตุของอากาศเนี่ยเท่ากับ1นะครับแสดงว่าข้อนี้ครับนั่นเองแสงเดินทางจาก n มากไป n น้อยครับนะ4/3มันคือ 1.333 กว่าเนาะ n อากาศมันแค่1นะครับแสงเดินทางจาก n มากไป n น้อยเราก็เขียนมาเลยครับ n มาก ไป n น้อยแสดงว่าลึกจริงครับมากกว่าลึกปรากฏ นะ n มากก็คือ n ของ น้ำนะครับ ส่วน n น้อยเนี่ยนะครับ n น้อยก็จะเป็น n ของอากาศนะครับ กรอบสี่เหลี่ยมนี้นะครูย้ำนะครับว่าเราควรเขียนมานะครับเพราะว่าถ้าเราไม่เขียนมาเนี่ยเราจะทำโจทย์เรื่องของลึกจริงลึกปรากฏเนี่ยได้ค่อนข้างยากนะครับ อ่ะคราวนี้จากภาพในโจทย์บอกมาแบบนี้แล้วนะครับก็คือ ตัวนี้คนตัวนี้ปลานะครับปลาอยู่ลึกจากผิวน้ำเนี่ย10 เมตรนะครับตรงนี้คือระยะของลึกปรากฏ S prime นะครับ แล้วก็ จาก ด้านนี้นะครับจุดนี้นะครับถึงระยะตรงนี้คือ1 เมตรนะครับอ่ะทีนี้เราทราบอยู่แล้วว่าน้ำเนี่ยคือตัวกลางที่1นะครับอากาศคือตัวกลางที่2เราเขียนไปเลยครับ1 2นะครับข้างล่างเป็นน้ำนะครับ ข้างบนเป็นอากาศ แสงทางจากน้ำไปอากาศนะครับลึกจริงมากกว่าลึกปรากฏ ลึกจริงตัวนี้คือภาพครับลึกจริง ที่โจทย์กำหนดมาให้ตรงนี้คือภาพนะครับ ลึกจริงเนี่ยแสดงว่ามันต้องลึกมากกว่า10 เมตรนะครับเพราะนั้นครูก็วาดมาเลยครับ ระยะตรงนี้ก็แล้วกันครับ ตรงนี้คือ ลึกจริงครับ ก็วาดภาพปลามา นะแสงต้องไปตกทบที่ตัวปลาครับแล้วก็เดินทางเข้าสู่ตาของคน ทำมุมตกทบเป็นมุมเซตา1ครับทำมุมหักเหเป็นเซตา2ครับ เส้นตรงเส้นนี้นะเรียนดูที่ครูขีดนะครับมันคือเส้นสายตานะครับเพราะฉะนั้นสุดทางเส้นนี้ก็คือภาพนั่นเองนะครับก็ ลึกปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับลึกจริงอยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นไปตามที่โจทย์กำหนดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นในการทำโจทย์เรื่องของลึกจริงลึกปรากฏเนี่ยอันดับแรกเลยนะ วาดรูปนี้มาก่อนเอาเขียนข้อความนี้มานะครับแล้วก็วาดภาพมาว่าลึกจริงอยู่ตรงไหนลึกปรากฏอยู่ตรงไหนนะครับต่อมาให้เราเขียนสมการเรื่องของลึกจริงลึกปรากฏเลยนะครับ S prime ส่วน S เท่ากับ n 2 cos เซตา2หาร n 1 cos เซตา1เขียนมาเลยนะครับเพราะว่า ถ้าเราทราบตัวแปรตัวไหนแล้วเราก็ใส่ไปเลยครับส่วนตัวแปรตัวที่เหลือเราค่อยหาครับ s prime คือเลข10ครับ s คือสิ่งที่เราต้องการหา n 2คือ1ครับ n 1คือ4ส่วน3 cos เซตา2ไม่รู้ครับ ถูกไหมฮะ cos เซตา2เรายังไม่รู้ cos เซตา1ไม่รู้เพราะนั้น สิ่งต่อมาที่เราต้องทำเนี่ยเราต้องมาพิจารณาโจทย์ครับ ถ้าเราดูจากโจทย์นะครับ ขยายนิดหนึ่งครับตรงนี้คือมุมเซตา2นะ ถ้าเราดูจากโจทย์นะนักเรียน โจทย์ให้ระยะนี้มาครับ10นะครับตรงนี้คือ1ถ้าเราลากเส้นตรงนี้มาครับแล้วเส้นนี้มาสองเส้นนี้ขนานกันครับแล้วก็เส้นนี้ครับ ตรงนี้คือมุมเซตา2แสดงว่ามุมนี้ก็เป็นมุมเซตา2ด้วยถูกไหมครับเพราะว่าเป็นมุมแย้งกันนะครับเพราะนั้นเซตา2ก็อยู่ตรงนี้ ก็จะทำให้เราสามารถทราบ cos เซตา2ได้นักเรียน แล้วถ้าเราดูจาก รูปสามเหลี่ยมที่ครู ระบายสีตัวนั้นนะครับก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับครู ทำการแยกรูปออกมาแล้วกันนะครับ ตรงนี้คือมุมเซตา2ครับ ตรงนี้คือ1ตรงนี้คือ10นะครับเพราะนั้นอีกด้านหนึ่งเนี่ยเราจะสามารถหาค่าได้ก็คือ square root 10กำลัง2บวกด้วย1ยกกำลัง2นะครับก็ใช้พีทาโกรัสธรรมดาครับ ก็ จะได้ ค่าออกมาเนี่ยก็คือ square root 101 เพราะนั้นเราจะทราบ cos เซตา2แล้วก็คือ cos คือชิดฉากนะครับเพราะนั้นก็จะแทนค่าเป็น10ส่วนด้วย root 101 ต่อมาหา cos เซตา1ครับ ซึ่งในการหา cos เซตา1เนี่ยนะครับเราจะใช้กฎของสเนลเลยนะ เขียนตรงนี้ก็แล้วกันครับ หาเซตา1ก็ใช้ sin เซตา1ส่วนด้วย sin เซตา2เท่ากับ n 2ส่วนด้วย n 1จากนั้นเราก็แทนค่าลงไปเลยครับ มันก็จะได้ว่า sin เซตา1ครับ ส่วนด้วย sin เซตา2 sin เซตา2เนี่ยเราดูจากสามเหลี่ยมก้อนนี้ครับ sin เซตา2ก็คือ1ส่วนด้วย101เนาะ sin คือข้ามฉากนะครับ1ส่วน square root 101 n 2คือเลข1ครับ n 1คือ4ส่วน3เพราะนั้นค่าของ sin เซตา1ครับตัวนี้เราย้ายก้อนนี้นะมาคูณกับเลข1นะครับแล้วก็ย้าย3ครับกลับขึ้นมาข้างบนมันก็จะได้เป็น3ส่วนด้วย4 square root 101คราวนี้เราทราบค่าของ sin เซตา1เรียบร้อยแล้วนะครับคือก้อนนี้นะครับแต่ว่าเราต้องการเป็น cos เซตา1ดังนั้นเนี่ยวิธีการเนี่ยถ้าตัวเลขด้านหลังตัวเนี้ยตรงนี้เลยตรงที่กูวงกลมเนี่ยมันเป็นเลขที่เราไม่รู้จักเช่นมันไม่ใช่เลข3ส่วน5 4ส่วน5 1ส่วน2นะครับหรือรูท3ส่วน2ก็ตามนะครับคือมันไม่ใช่มุมเซตา1นะมันไม่ใช่มุม30 60 53 37 90 45นะครับก็จะเป็นตัวเลขที่เราไม่รู้จักวิธีการคือให้เราสร้างรูปสามเหลี่ยมมุมฉากขึ้นมา1ลูกครับจากนั้นใส่มุมใดมุมหนึ่งเป็นเซตา1ซะแล้วก็เอาค่าตรงนี้ครับค่าไซน์เนี่ยไปแทนค่าในสามเหลี่ยมก้อนนี้ครับไซน์คือข้ามฉากนะครับข้ามก็จะเป็นเลข3ครับส่วนตรงข้ามมุมฉากก็จะเป็น4 square root 101มันจะทำให้เราเนี่ยทราบด้านนี้ครับว่ามันยาวเท่าไหร่พอเราทราบครบ3ด้านแล้วเนี่ยเราจะสามารถหาค่า cos เซตา1ได้นะครับเพราะนั้นครูก็ตั้งสมการแบบนี้เลยครับ square root เอาด้านตรงข้ามมุมฉากครับมายกกำลัง2ครับแล้วก็ลบด้วยด้านนี้ครับ square root วงเล็บ4 square root 101ครับทั้งหมดยกกำลัง2ลบด้วย3กำลัง2ครับตรงนี้ครูคิดเลขมาแล้วนะครับก็จะได้ค่าออกมาเนี่ยประมาณก็แล้วกันนะอันนี้เราใช้ค่าประมาณนะประมาณ40นะครับจากนั้นเราก็จะได้ค่าของ cos เซตา1ครับ cos คือชิดฉากครับชิดคือ40ฉากคือ4 square root 101นะครับแล้วก็ทำการแก้ตัวเลขออกมาครับก็101ตัดครับครูตัดอย่างนี้เลยนะครับ4ตัด40ครับเหลือ10 10บน10ล่างตัดกันครับอันนี้นะ10บน10ล่างตัดกันนะครับเพราะนั้นสมการเนี่ยก็จะเหลือแค่ 10 ส่วนด้วย s เท่ากับ 3 ส่วนด้วย 4 แก้สมการอีกรอบนะครับ เพราะนั้น s เนี่ยนะครับ ก็จะเท่ากับนักเรียนเอา 4 ครับไปคูณกับ 10 แล้วย้าย 3 ลงมานะครับแล้วย้าย s ไปอีกฝั่งหนึ่ง มันก็จะได้เป็น 10 คูณ 4 หาร 3 เท่ากับ s คราวนี้ครูย้าย s ไว้ด้านซ้ายแล้วกันนะครับ ส่วนใหญ่แล้วตัวแปรเราไว้ด้านซ้ายนะครับ 40 หารด้วย 3 ครับ ก็จะมีค่าประมาณกันแล้วกันนะครับเอาใช้ค่าประมาณไปเลยนะ ประมาณ 13.3 เมตร ก็จะเห็นว่าลึกจริงครับ 13.3 ลึกปรากฏเนี่ย 10 นะครับ ก็เป็นไปตามข้อกำหนดเรื่องของลึกจริงลึกปรากฏนะครับ อันนี้ก็จะจบในตัวอย่างข้อที่ 1 ครับ เดี๋ยวในตัวอย่างข้อที่ 2 ครับไปดูใน EP ถัดไปครับ